เดี๋ยวเราจะเจอรถในกระสอบ รอมันเลี้ยว
อุ้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยอะ
ยึบครับ
น่ากลัว
มาจันหน้ากันอยู่
เห็นไหม เห็นปะ เพราะว่าแบบ นั่นมันจะชนเลย
เป็นพี่พนักงาน นี่ไงโผล่หัวมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว สวัสดี
<laughs>
บ๊ายบายพี่คน อุ้ย ทำไมอยู่แค่คนนั้น ไม่เขา
คนน่าจะเข้าไปเข้าห้องน้ำมั้ง น้องสวรรค์กำลังผ่าน
เคยนั่งแล้ว บ๊ายบาย
ไม่มีทีเขาต้องรอเรา
ไหนอ่ะ
ถึงนครชุม
โคตรเร็ว เร็วกันเลยขึ้นเลย
เนี่ยถ้ามันไม่ต้องเลี้ยวเข้าทางเบี่ยงมันเร็วกว่านี้อีก
มันพูดมาเต็ม
ฮะ
มันเต็ม
ใช่ เพราะว่าในสถานีเนี่ยมันไม่จอดใช่ไหม
ไม่ต้องยก กดไปเลย
ถูกไม่ต้องยกคันเร่ง
กดไปเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เข้าทางเมืองอย่างนี้แล้วมาวิ่งสวนกันทางนี้
ทางนี้เขายังไม่ใช้
อ๋อถ้าเกิดนั้นเสร็จแล้วอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็จะใช้เราก็แบบไม่ต้องมาอยู่ไม่ต้องจอดทั้งคู่อ่ะ วิ่งไปเลย
ข้างกันเลย
ใช่